สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Aun. SRW นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Summoner War ครับ จะทำ quest ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ quest ต่อไปนะครับที่จะทำคือ quest ถ้ำมังกรชั้นห้า ไปลุยถ้ำมังกร ถ้ำมังกรชั้นห้า สบายสบายอยู่แล้วถ้ำมังกรชั้นห้ากดไปครับ มังกรในตำนาน อ่ากดโต้ไปครับ เออผมก็จะคลิปนี้ครับผมก็จะทำมาสักห้าหกเจ็ดห้าหก quest นะครับ แล้วก็ตัดจบเป็นหนึ่งคลิป แล้วก็ผมจะบอกว่าสกอร์ที่ผมที่เขาแจกร้อยร้อยสกอร์ครับ มันจะครบละ ครบร้อยละก็ถึงเลิกเปิดละ จะได้รู้สักทีว่าผมจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับ ครับแล้วก็ผมจะลงคลิปของ Summoner War พร้อมกับ One Piece นะครับ วันละสองคลิปครับ มี One Piece กับ Summoner War ก็ขอติดตาม ก็รอติดตามมาด้วยนะครับ บาย โอ้ ชนะไปสบายๆอยู่แล้ว เนี่ย โอ้โห ยังโหด สุภาหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าได้รับฟินิกซ์ ได้เลยวะปุ๊บ อุ้ย ฮารุห้าดาวครับ ไป รับภารกิจผ่านง่ายๆสบายๆครับ ต่อไป โอเค ผ่านอยู่แล้ว เอา skill ตัวไหนดีอะ เออผมอัพโจ๊กแล้วกันนะ โจ๊กมันเต็มยังวะ ยังเลย โจ๊กละ นี่ skill สองเวลสอง up แล้วก็ต่อไปคือได้รับ rune ห้าดาวขึ้นไปจำนวนสี่ชิ้นจากป้อมยามชั้นเจ็ดถึงชั้นสิบ โอ้ สบายสบายครับ ไปลุย กลัวอะไร ชั้นเจ็ดก็พอแล้วมั้ง ชั้นเจ็ดได้ได้ rune แล้วล่ะ ห้าดาว ไปลุย เออใช่ผมก็ไปดูมามันมีเอาไว้ของไอ้นั่นนี่นกอะไอ้ตัวนกก็ชื่อจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไร เพราะผมก็ไม่ได้เข้าเล่นนานเพิ่งกลับเล่นตอนที่เขาแจกนี่แหละครับกิจกรรม แล้วแบบ กิจกรรมนี้แบบโหแต่ละคนผมดูคอมเมนต์นะในเพจอะโหแม่งเปิดแบบ ได้ห้าดาวบางคนก็ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยบางคนได้ตัวเดียวบางคน ได้ตัวดีอย่างเงี้ยโห ผมเลยแบบถ้าผมเปิดเองได้สักห้าตัวเอ้ยไม่ใช่ห้าดาวสักสองตัวเนี่ยก็ดีแล้วอะ แต่ถ้าสมมติว่าผมเปิดได้ห้าดาวจริงแต่รูนผมไม่ดีก็ก็ไม่ได้อยู่ดีอะ <laughs> ก็ต้องหารูนเก็บอีก เออใช่ล่าสุดผมดู พี่วิวเขาเปิดได้นี่หว่าบีดไรเดอร์ เขาบอกบีดไรเดอร์ธาตุลมดีใช่ไหมโอ้โหถ้าผมปิดเปิดได้บีดไรเดอร์ธาตุลมนะ โคตรแจ่มว้าว แต่คงยากอะ งั้นเดี๋ยวผมตัดไป เพื่อไม่เสียเวลากับคลิปนะผมขอตัดไปตอนช่วงที่ จะได้นั่นเลยนะเออ ครับตอนนี้ผมก็รวบรวมรูนครบแล้วนะครับ มาดูรูนกันครับ นี่ผมได้มาก็ รูนดาบ อันนี้ครับ ใช่ไหมจำไม่ได้แล้วอะ เนี่ยจำได้ว่ามันฉับไวเออ มีฉับไวสองอันอันนี้กับอันนี้ที่อันใหม่ใช่ไหมครับสองอัน ที่ผมได้มาเมื่อกี้แล้วก็มีพลัง อันนี้ แล้วก็มีดาบ อันนี้ คือผมอะลงประมาณ ชั่วโมงหนึ่งอะ แล้วคือผมลง บี สิบ เอ้ย บี แปด ใช่ไหมแม่งก็ไม่ได้เลยเว้ยได้แต่ตาสัญลักษณ์อันเนี้ย อยู่ไหนวะ ไอ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไหนแต่ตาสัญลักษณ์แบบเนี้ยได้แต่เนี้ยแล้วก็เศษรูน โอ้โหผมเลยแบบเสียโคตรเสียเวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงอะแล้วก็ลง บี เจ็ด แป๊บเดียวได้ละสี่อัน ก็รับ quest เลยครับ อืม ต่อไปก็คือติดตั้งรูนห้าดาวขึ้นไปทั้งหกช่องให้ monster หนึ่งตัวอ้าวโอเคสบายเลย ใส่ให้นี่แล้วกันเถื่อนน้ำ ใส่รูนอะไรดีอะ ผมไม่รู้ใส่รูนอะไรอะ ปกติใส่รูนเอียกเอียกเปล่าวะ น่าใส่ไปก่อนก็ แล้วก็ นี่ attack เล่น attack แล้วกันปึ๊บ แล้วก็ เออ ผมไม่รู้นะผมไม่ค่อยรู้เรื่องรูนเท่าไหร่ เล่นไปก็เอาแบบคิดว่าแสกไหนดีก็เอาตัวนั้นอะ <laughs> อย่างหนึ่งก็จะเอา เอานี่ไหมคิเลตไหม เอา เอช พี ดีกว่าเลื่อนไม่ได้เยอะหน่อยเนาะ เอ้ยหรือว่ารุ่นวิวดีวะ รุ่นวิวดีกว่า เอารุ่นวิวแล้วกัน ไม่ชาวใบใส่กี่อันนะสองอันไม่ได้เอารุ่นวิว แล้วก็อุ้ยโทษ เอารุ่น วิวอีกอันหนึ่งมีไหม มีดูเดือดห้าดาวมีไหมอ่ะ ไม่มี ไหนมีรูนดูเดือดห้าดาวอ่ะ มีวิวห้าดาวนี่อยู่ ใส่ไป ครบมาหนึ่งเซต แล้วก็อันนี้ก็มีนี่ว่า ใส่นี่ไปก่อนดีกว่า อันนี้มีวิวไหมมีไหมไม่มี ให้ตายเถอะ ใส่ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่า มันไม่มีอ่ะ นี่ไงรูนวิวเออหาไม่เจอไอ้แท็กอันนี้ไงรูนวิวครบแล้วโอเค จุดเดือด มีไหมครับจุดเดือดนี่ไงหกดาวแต่มันเป็นไม่เป็นไรใส่ไปก่อนก็ได้ อืม อ่าครบแล้ว อ่า ค่อยมาตีบวกทีหลัง นี่ผ่านแล้วครับ ปุ๊บ ต่อไป มาดูแต้มชนะ arena ถึงพันสองโอเคไปตี arena ครับ arena ตอนนี้ผมแต้มเท่าไหร่วะ แต้มหนึ่งพันแปดสิบสอง อันนี้น่าตีไหว refresh แล้วใช่ไหม มา คือแบบก่อนถึงพันสองน่าจะกี่ตานะ เพราะบวกทีละแปดใช่ไหม อุ้ยหลายตาอยู่นะเนี่ย กว่าจะขึ้นพันสองอะ แปดแปดหกสี่ ก็มีกี่ตามั้งมาสิบตาไหม สิบกว่าตาได้ไหม อืมมาสิบกว่าตาได้ก็ได้พันสองแล้วล่ะ คือตอนเนี้ยผมก็ ดูผมก็ไม่ค่อยได้เยอะ เท่าไหร่ ผมต้องศึกษาเรื่องรูนเพราะผมก็ลืมไปแล้วผม ต้องไปกลับไปศึกษาหน่อย ว่าตัวไหนใส่ใส่อะไรอะไรเงี้ยตัวไหนดีอ่ะผมก็จำไม่ค่อยได้ละ แล้วก็ใครที่ ดูคลิปแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็จะพยายามทำ คลิปออกมาทุกวันเลยนะครับแล้วก็จะมีเกมอื่นๆด้วย แต่เกมมือถืออะผมมีเกมหนึ่งอะที่เป็นเกม MOBA ชื่อเกมอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วอะแล้วผม ผมจบเนี่ยผมเอา ให้ดูก็ได้ แล้วที่มันเป็นของ MOBA แบบตีมังกรอะเออที่มันให้ตีมังกรอะอันนั้นน่าสนุกเนี่ยครับผมเล่นตอน beta สนุกอยู่ ว่าลองเปิด ว่าลองเปิดก่อน ผมจะ อัดมาลงแล้วก็ช่วงนี้ผมก็จะลงแค่ Summoner War กับ One Piece นะครับถ้า One Piece จบก็น่าจะ ลงเกมอื่นต่อ แต่ Summoner War เนี่ยถ้าผม quest ผมตันแล้วผมคิดว่าผมไปไม่ค่อยได้แล้วก็จะ คงไม่อัดนะครับรอ quest ที่สนใจแล้วก็อัดอีกรอบนึง แต่ตอนนี้ผมอยากเปิดแพ็คมากแล้ว แต่อดใจไว้ก่อนรอเปิดทีให้เป็นร้อยร้อยกว่า ถ้าได้แบบห้าดาวมาสักสองตัวขึ้นเนี่ยผมพอใจละจริงๆโคตรพอใจแล้วอะ แต่พอมีห้าดาวจ้าก็ต้องไปลงแบบ หารูนอีกโอ้โห โหอีกหกสิบแต้มเท่านั้นครับ นี่ตีไม่น่าไหวแน่ดูได้แล้ว น่าไหวอะ refresh ชิบหายแล้วผมว่าผมไปไม่ต่อ ยากเลยเนี่ยเพราะว่า มันมีแต่คนโหดๆแล้วอะครับ ผมจะสู้ยังไงล่ะเนี่ยนี่ได้อยู่เวลน้อย <laughs> ผมตักตัวเวลน้อยอะ <laughs> สู้ไม่ได้อะ เราจะทำได้ไหมเอ้ยอันนี้ไปอยู่ ชอบจังคนแบบการบ้านตัวเดียวอะ <laughs> ผมไม่ตีช่วยผมตีพันสองหน่อย เออสุดยอดเลยเรารักนาย เอ้ยผมได้เปิดเกาะก่อนวะ ชิบหายละโอเคเปิดเกาะ ยุยุ มาตีฉันนี่เออ ตี ติดตามด้วยสุดยอด โอเคเปิดก่อน โลกมันช่วยตีมาเนอะ อ่ะครับใกล้แล้วครับความฝันใกล้เป็นจริง อันนี้สู้ได้ไหม มันธาตุน้ำเยอะนะธาตุน้ำแพ้ธาตุธาตุลมอะผมไม่มีธาตุลมเลยวะ ผมอยากเอาอินุกามิลงมากเลย มันไม่ใช่เวลาลองสิ อยากลองฟินิกซ์เหมือนกันอะ เออ อันนี้ได้พอสู้ไหวอยู่บ้าง โอ้โห จะแข็งโอ้โหพ่อมึงตายตัวครับ โอเค ไม่น่าแข็งเลยอะโอ้โห โอเค จะสู้ได้ไหมครับสองตัว ไม่น่าได้ โอ้โห จบละแพ้ละ อืมไม่น่าเสี่ยงเลยกูเสร็จแต้มใช่เหรอ จะครบพันสองแล้วครับ อีกแค่เจ็ดเท่านั้นครับผม แค่เจ็ดเราจะไม่เสี่ยงกับอะไรทั้งสิ้น เราจะป๊อตแล้วกดคำว่า refresh รายชื่อ อีกสามสิบวิครับ หก ห้า สี่สามสองหนึ่งกดครับ refresh รายชื่อโอเคไป โอ้โห ผมยังเก่งอยู่ดีนะจะผ่านไหมเนี่ยเนี่ยคนสุดท้ายแล้วครับมันจะผ่านไหม ผ่านดิ ต้องศรัทธาใน บอลของเราปรับขอเริ่มก่อนโอเค เปิดมาได้สวยขอตบให้ตายตัวนึงหรือเปล่า โอเคไม่ตาย ตายแล้ว โอเคครับชนะแล้วรู้แต่เฮราพีจะไม่ไม่น่าจะไหวอยู่ชนะแล้วล่ะโหเหลือสามตัว เลือดเหลือน้อยด้วยโอเคโอเคก็มาดิครับก็มาดิครับคุณครูผู้หญิงเออฟาดหมดอะมันเป็นคุณครูป่าวะ เออไม่รู้ว่า <laughs> เฮ้ยคุณครูไหมเอ็มมา ใช่ป่ะเอ็มมาป่ะวะ ไม่ใช่เอ็มมาดิแต่มันชื่อลิซ่าป่ะร่างสองอะ ผมมีอยู่ไงจำได้ เออโอเค มันเกราะไม่จำไม่ได้เอ้ยผมได้แล้ว มามา พันสองแล้วครับอืมรับไปเลยพันสองได้ชิ้นส่วนคัมภีร์ monster จำนวนสาม จำนวนนะอ่ะไปดิได้รับชิ้นส่วนคัมภีร์ monster สามดาวจำนวนสี่สิบชิ้นจาก dungeon ลับ เฮ้ยเมื่อกี้มี dungeon ลับอยู่นี่ นี่ไง สี่พินเหรอ อันนี้ไม่ใช่ได้กี่ชิ้นวะ เอ้ยเมื่อกี้มีคนนี่ เออ นี่ไงขอ ขอเขาได้ปะแอดไป แอดไป แอดไป ขอรับ อันนี้มันเล่นด่านซ้ำได้ป่าวะ ลืมอ่านกิจกรรม อันนี้ไม่มีกิจกรรมมาเป็นเพนกวิน ผมก็เก็บถึงสามสิบหกชิ้นส่วนแล้วครับ ต่อไปก็เป็นรอบสุดท้ายก็สี่สิบส่วนแล้ว ใช้เวลาก็ ครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ก็ พอตัวอยู่อะ <laughs> แต่มันก็ดีครับ มันมีดันให้สามดาวเลย มันก็ ง่ายอยู่ ไม่ยากมาก ระหว่างรอผมก็ไปหาอะไรกินนะครับ แล้วก็ปล่อยออโต้ไป สบายๆ <laughs> จนแบบ จะได้สามสิบแล้ว เอ้ยสี่สิบแล้ว แต่ก็ดีนะ เพนกวินผมก็มีอยู่ ใช้ไป up skill ได้เหมือนกัน เพนกวินนี่ใช้ลงหอได้เหมือนกันนะ ผม ใช่ไหม ได้สิ ผมเคยดูอยู่ว่ามันพี่เขาใช้ลงหอได้ ธาตุลมนี่แหละ กิจกรรม เอ้ยไม่กิจกรรมไม่หาอ่านแปลข้างบน summon หนึ่งครั้ง เมื่อคนรวบรวมชิ้นส่วนทั้งหมด เนี่ย ครบแล้ว เออ ครบแล้ว นี่ไงครับ ครบแล้วก็ผ่าน summon อ่า ก็ summon จากนี้ครับต่อเนื่อง summon น้องแพนกวิน อัศวินแพนกวิน ดูสิ ต่อไปก็เคลียร์หอ ชั้นห้าสิบนะ เหลือเนี้ย อัน quest สุดท้ายแล้วพอละ ไปลุย ผมไม่รู้ว่าไอ้ถึงไอ้ไอ้ทีมเนี้ยมันจะไหวไหมครับ ถึงห้าสิบอะน่าจะไหวแหละเนาะ อืม คือไอตอนไอฟินิกนะไอฟินิกเนี่ยผมก็ได้มาจากกิจกรรมฟิวชั่นนั่นแหละ ไม่งั้นถ้าไม่ฟิวชั่นนะโหกว่าจะได้นะโหกว่าจะได้โคตรนาน เมื่อกี้มันมีคนเปิด มีคนได้ดันด้วยคาวโกอ่ะเนี่ยโห อยากได้อยากอยากไปตีนะ แต่อย่าเพิ่งดีกว่า เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถึง ด่าน ห้าสิบไม่ใช่ด่านสิครับเขาเรียกว่าชั้นชั้นห้าสิบแล้วครับใช้เวลาสักพักเลย ผมก็หาอะไรทำเหมือนเดิม ขอ auto ไปครับ ชั้นห้าสิบแล้ว เฮ้ยเขาจีแซอะไร สาวคนผมนรก โอเค เดี๋ยวรอ รอผมเปิดก่อน เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยว่าเกลือแดก <laughs> ถ้าเราไม่เอาถ้าเรา auto จะผ่านไหม ผ่านเลยเนาะเพื่อนๆครับตอนนี้ผมลุ้นมากเลย ผมจะตีชนะไหม ผมแม่งลองมาสองรอบแล้วไม่ให้ผ่าน ขอเฮ้อะขอผ่านเถอะ แค่หาสิบปุ๋ยยังไม่ผ่านผมใครจะผ่านเลยป่ะ อืมใกล้แล้วใกล้แล้วนิดเดียวอย่าตายฟินิกโอเคจุดสุดท้ายขอติดโอเคติด กลางมาตากก่อนนะ โอเคโอเค โอเคโอเค ได้อยู่โอเค อืม ขาดาบไม่ติดอีก ไม่อะไรโอเค ปึ๊บจะได้ไหมนิดนึง นิดนึงลูกพ่อ ตีกันไป นิดเดียว ยิวให้ฟินิกก่อนหรือตายโอเค เย็กโอเคสุดยอด โอเค สุดยอดครับในสูงก็ผ่านทีแม่งผมลองมาอันนี้รอบสามแหละเออคุยผ่านโอเค นี่ quest แล้วก็สำเร็จแล้วครับ ผมแม่งข้ามวันข้ามคืนอ่ะโอเค quest แล้วสำเร็จแล้วปุ๊บรับมาโอเคครับ นี่ครับผมขอไปแลกเหรียญเอ้ยไม่ใช่แลกเหรียญแลก scroll สินี่ จะครบย่างหนึ่งร้อย นี่ปุ๊บมาใกล้แล้วครับ ขาดอีกแค่สิบเก้า สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย เออใช่ผมลืมให้ดูเกมที่ผมบอก นี่เกมนี้ เนี่ยเกมเนี้ย ชินหนิงอ่ะชินหนิงอารีนาเนี่ยเออ คือมันตอนเนี้ยมันยังไม่เปิด เนี่ยดูดิเกมเนี้ยครับ เพื่อนเคยเล่นไหมเนี่ยยังไม่เปิด เกมเนี้ยสนุกมากเลย